สวัสดีครับ นี่ IR 8085 นะครับ ปกติต้องกดตรงนี้ จะเป็นอย่างนี้ ถ่ายหนังสือก็กดตรงนี้ อยู่ประมาณนี้ ตอนนี้เราจะมาต่อออกข้างหลัง เอาตัวนี้มานี่ แล้วมากดตรงนี้เอา มาดู โดยจะใช้เป็นตัวเมาส์นี่นะครับ ตัวเมาส์นี่แล้วเป็นสาย USB เสียบแล้วก็เป็นตัว USB ตัวนี้ แล้วเราก็มาเจาะตรงนี้ ก็ใส่อันนี้เข้าไป ใส่อันนี้เข้าไป แล้วก็ออกมาประมาณ นะ ประมาณก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เอาแจ็คตัวเนี้ยเสียบเข้าไปตรงนี้ เนี่ยเราไม่ใช้เราก็ถอดออก เราจะใช้แทนปุ่มกด เราจะกดตรงนี้ เวลาถ่ายงานเสร็จก็กดแป๊กแป๊ก ฝั่งไหนก็ได้ ฝั่งหนึ่ง เรามาลองดูกัน หัว USB นะ อันนี้หักมา จากแผงวงจร ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกัน อีกสักนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ประกอบเสร็จแล้ว ยิงกงยิงกาวเสร็จแล้วครับ เอาไปใส่ เอิ้นว่า ทางหลังนี่มันติดกันครับ นะครับแผงมันมีแผงวงจรอยู่ ก็ต้องเอา C ตัวนี้ออกให้หมดเลย เอา C ออกให้หมด ไม่งั้นมันก็พอต่อสายปุ๊บมันก็ติดปุ๊บเลย ไฟมันก็วิ่งปุ๊บเลย นี่เราต้องมาตัดออก ขูดขูดขูดออกนะครับ ประมาณนั้น ฝานี่ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาถอดน็อตออกกัน ถอดออกมาแล้วงานใหญ่ครับ ถอดน็อต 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 ถอดสายไฟ โอ้โห นี่ครับ อยู่ใต้นี้ เราต้องไปเชื่อมใต้นี้ งานใหญ่แล้วครับ มา ต้องจัดถอดแผงนี่เสร็จ ยังมาเจอตรงนี้อีก โอ้โห งานเข้าเลย ไปต่อ เอาอีกแล้วครับ เจอสายไฟสี่เส้น งานเข้า ต่อไว้ก่อน ประกอบ ร้อนร้อนร้อนสายสี่เส้นออกมาแล้ว
ได้สายร้อน
ไม่ต้องมากดหาเอา ไม่ได้เอามิเตอร์จับครับ รีบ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 ประกอบ เดี๋ยวงานมา โอเคครับ ครับ สี่เส้นนี้เส้นไหนก็ได้นะครับ ต่อออกมา ใช้เส้นไหนก็ได้นะครับ ครับ ทีนี้เราก็จะมาแปลง ตัวนี้นะ ให้เป็นปุ่มกด นี่แปลงปุ่มตรงนี้สองตัวนี้ให้เป็นปุ่มกด ใช้สาย USB เสียบเข้าตรงนี้ นี่สายเส้นหนึ่ง แดงกับดำนะครับ ให้เปลี่ยนตรงนี้สองอันนี้ ใต้นี้ ให้เป็นปุ่มกดมาดูกัน ต่อเลย นี่ ดูนะครับ ปากกา นี่ครับ นี่เป็นแผง ตัดลายนี้ออก ตัดออก กรีดมีดคัตเตอร์กรีดออกเลยนะครับ นี่ลายนี่ แล้วก็เชื่อมตัวนี้กับตัวนี้มาติดกัน แล้วเราก็เอาสายอีกสายหนึ่งเชื่อมตรงนี้ หรือเชื่อมตรงนี้ นี่ครับ แดง นี่ เชื่อมตรงนี้ก็ได้ นี่สองเส้นนี้ เส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ แล้วมันก็จะโยงมาสวิตช์สองตัวนี้ สวิตช์สองตัวนี้ นี่ครับ ไหน นี่ กดฝั่งไหนก็ติด ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ประมาณนั้น มาลองดูกัน
มันจะดำเนี่ย
นี่ไง เนี่ยครับ สายเสียบ เสียบเข้าตรงนี้ ให้ดูหน้าจอ แล้วเรากดถ่าย เห็นไหมเนี่ย นี่ครับ กดนี่ก็ได้ นี่เรามาดูหน้าจอนี่ เวลาจะถ่ายงาน จอไว้อย่างนี้ กดอย่างนี้ ย่อน ทำเส้นได้ เราไม่ใช้เราดึงออก อย่าไปหาทำนะ ส่งมา